มี ดี เอส พี สามสิบเอ็ด Channel ที่เป็น อี คิว สามสิบเอ็ด Channel one third octave
ดี เอส พี สามสิบเอ็ด Channel ด้วยอี
ครับ
คิว สามสิบเอ็ด Channel ดี เอส พี
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์จอ Android ของ Lenovo
ครับ เอ่อจะเห็นเนี่ยจะเป็นจอ Android Monitor ซึ่งมี receiver เป็นภาพรับวิทยุอยู่ในตัวด้วย
ครับรับ
ก็จะเป็นแทน
ใช่
Head Unit ทั่วไปของเราที่เราใช้กันเลย
ใช่แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการ
นะครับ
Android จากค่ายของ
ใช่
Lenovo ซึ่งให้เสถียรภาพการทำงานในระดับสูง
ใช่ ครับ
ครับ
ดูจากหน้าจอเห็นเลยนะครับว่ามีความคมชัด
ใช่ ครับ
ซึ่งบอกว่าคมชัดแบบแตกต่างจากจอทั่วไปในตลาด
ที่เราเห็นกันคุ้นหูคุ้นตากัน
นะครับ
เพราะว่า Panel เขาเนี่ยนะฮะจะมี resolution คือเป็นแบบ เอช ดี หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย ตั้งแต่รุ่นระดับเริ่มต้นของเขากันเลย
เป็น ไอ พี เอสทั้งหมด
เป็นไอพี เอส เพราะนั้นเนี่ยคมชัดแล้วก็มุมมองภาพกว้างการสะท้อนจากแสงจากภายนอกก็จะต่ำนะฮะ
ครับ
ก็จะเริ่มกันจากรุ่น
คือใน D ดี วัน Series เนี่ยจะต้องบอกว่าจะมันจะมี
อ่า
ดี วัน กันนะครับ
ใช่
แล้วก็
ดี วัน สี่จี
ตัว
ดีวัน Pro
ที่สูงขึ้นไปอีกก็จะมี
อ่าพวกรุ่นใหญ่ๆใช่
โอ้โหอันนี้ซอยละเอียดมากรุ่นซอยได้ละเอียดมากนะครับ
ใช่
ก็เราเริ่มตั้งแต่รุ่น
เล็กเล็กสุดนะครับก็คือ
น้องเล็กสุดเลยนะกันนะครับเป็น
ดี วัน Plus
ดี วัน Plus ใช่
ซึ่ง ดี วัน Plus เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองขนาดหน้าจอด้วยกัน
คือทุกซีรีส์ของตัว
นะครับ
Lenovo ตอนนี้นะฮะที่เราเห็นนะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งหน้าจอขนาด เก้านิ้วกับ
เก้านิ้วสิบนิ้ว
สิบนิ้ว นะครับก็เท่ากับว่าเป็น
นะฮะ
ดี วัน Plus ก็จะมี ดี วัน Plus แบบ เก้านิ้วและสิบนิ้ว
เก้านิ้วและสิบนิ้ว
ซึ่งสเปคอื่นๆอาจจะเหมือนกันทั้งหมดยกเว้นขนาดหน้าจอนะครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งท่านก็เลือกใช้ได้ตามที่ต้องการนะครับ
อ่า
ถ้าหากว่าคิดว่าในรถของท่านจอ สิบ นิ้วอาจจะดูเกะกะหรือใหญ่จนเกินไป
ใช่
บางบางทีเป็นรถแบบซิตี้คาร์เล็กๆอย่างเงี้ย
อ่าไปใส่ใหญ่มันก็จะดูไม่เหมาะนัก
เราก็ขยับ ใช่เราก็ขยับไปเล่นตัวจอ เก้า นิ้วก็ได้นะครับ
อ่า ครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่เรียนแต่ตอนต้นว่าจอเป็น เอช ดี หนึ่งพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบแปด core
แปด
เบอร์ เก้าแปดห้าสาม
เล็กที่สุด
เล็กที่สุดอ่าแปด
ของรุ่นก็จะเป็นแปด คอ
core
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนดีๆนี่ต้องเหลียวหลังกลับมามองกันทีเดียว
ครับ ด้วย
แรม
ความจำและหน่วยความจำทั้ง แรม และรอม
อ่า
นะครับก็
ครับเป็นแบบสองบวกสามสิบสอง
ก็ ก็เริ่มต้นด้วย
โดย
ด้วย สอง สามสิบสอง กันเลยนะฮะ
ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยเป็นเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง
โอ้
แปดจุดหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าทันสมัย
คือ Android ผมว่าเขาคงจะมีเวอร์ชันให้เราเลือกตั้งแต่ แปดจุดหนึ่ง เก้าจุดหนึ่งสิบจุดหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าความสามารถของ
ครับ
ความจุกับหน่วยความจำแล้วก็ตัว
ใช่
แรม รอมที่เหมาะสมมากกว่า
อ่า คือการเลือกสรรเนี่ยเรียกว่าเป็นการสมดุลรักษาสมดุลของทั้งในระบบปฏิบัติการกับ ROM กับ แรม
ครับ
ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับอย่าง ดี วัน ในกลุ่มเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น
อ่า
สองบวกสามสิบสองนะครับ
สามสิบสองสามบวกสามสอง
นี่ก็จะทำให้ราคาย่อมเยาด้วยแล้วก็
ย่อม
speed การทำงานก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากแล้วนะครับ
ใช่ใช่มาดูในแง่ของฟังก์ชันความสามารถด้านต่างๆมีอะไรบ้างแน่นอนมีระบบแผนที่นำทางหรือว่าระบบ จี พี เอส
ครับ
นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นี่มาตรฐานนะฮะแล้วก็จะมี
เอ เอ็มเอฟ เอ็ม นี้ต้องบอกว่า
อืม
มาตรฐานแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสบ้างนะฮะต้องบอกเลยว่าภาครับชัดมาก
ครับ ความไวดี
ภาครับวิทยุชัดมากถ้าเทียบกับตัววิทยุที่อาจจะเป็น
ครับ
โอ อี เอ็ม กับรถยนต์มาทุกวันนี้ซึ่งซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่
อืม ครับ
มักจะมีมีปัญหาด้านภาครับวิทยุนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้ชัดเจนว่าชัดมาก
อ่า ใช่
นะครับ
ครับนอกจากนั้นก็มีความสามารถในการต่อเชื่อมกับระบบ Wi-Fi มีช่องต่อ ยู เอส บี มี Bluetooth นะครับ
โอ้ก็ครบเครื่องนะครับ
เมนูเนี่ยเป็น Multi Language ลองนึกภาพของเมนูของพวกระบบปฏิบัติการ Android
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เต็มที่เลยจะภาษาอะไรก็
ใช่ ก็เลือกสรรเอา
เลือกสรรเอานะฮะ
นะฮะแล้วตัว Android ของ Lenovo ต้องบอกว่าในฐานะเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้าน ไอ ที เพราะนั้นไม่ต้องห่วงว่าซอฟต์แวร์ Android เขาเนี่ยจะอัพไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำสกู๊ปเจาะลึกเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android ให้ฟังกัน
ครับ ในคลิปนี่เราถ่ายเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็น default เครื่องภาษาอังกฤษมาแต่จริงๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ต้องย้ำว่าเป็นภาษาไทยก็ได้
ครับ ครับ แล้วก็อ่านออกนะครับไม่ภาษาไทยยุคโบราณโบราณที่เป็นภาษาไทยแบบท่านลองนึกถึงสมาร์ทโฟนที่เราตั้งเมนูเป็นภาษาไทยแบบไหนแบบนั้นเลย
นะครับ ก็ในแง่ของของการแปลภาษาผมว่ามันก็ยังมีนิดหน่อยที่ที่ดูแล้วอาจจะแปลกตาเวลาเวลาแปลงเป็นภาษาไทยแล้วก็ผมว่าทาง
ชัดเจน นิดหน่อยครับ ใช่
Lenovo ก็คงจะปรับปรุงพัฒนากันต่อไปนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัว ดี วัน Plus เนี่ยเขาบอกตัว body ก็คือตัว housing ของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบหนึ่งดิน
หนึ่งดินอ่าก็คือถ้าเป็นจอเอ่อถ้าเป็นเครื่องเล่น
หนึ่งดินนะ
ซี ดี ปกติที่มากับรถ
อ่า
ช่องขนาดทั่วไปนะฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ปิดเป็นหน้าจอใหญ่ไปเลย
อู้พอใส่เข้าไปนี่สวยนะเหมือนเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยแหละครับ
ครับก็ดูนิดนึงถ้าถ้าเป็นบางคันที่มีช่องแอร์อยู่ใกล้กับวิทยุก็ต้องดูตำแหน่งหน่อยว่าจะบังช่องแอร์ไหมแต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าเราเลือกขนาดจอให้เหมาะสมได้เก้านิ้วหรือสิบนิ้วถ้าถ้าสิบนิ้วใหญ่จนไปบังช่องแอร์เราก็เลือกตัวที่เป็นเก้านิ้ว
ครับ ครับ
นะครับ
เอาละคราวนี้มาดูรุ่นถัดมาที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็น ดี วัน สี่ จี
โอ้ สี่ จี ครับ
สี่จี ฮะก็เช่นเดียวกันมี
อันนี้แปลว่าต้องเสียบซิมได้แล้วหรือเปล่าครับใช่
อ่าถูกต้องถูกต้องครับก็หน้าจอก็ยังคงเป็น เอช ดี หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย ซี พี ยู แปด core เหมือนกับ ดี วัน Plus
ครับ
นะฮะก็อย่างที่นำเรียนมีให้เลือกสองขนาดหน้าจอเช่นเดียวกันก็คือเก้านิ้วกับสิบนิ้ว
อื ก็ก็เป็นเป็นซีรีส์คู่ขนานกันนะฮะที่มีความสามารถสูงขึ้น
อืม อ่า ใช่ รอมแรมเหมือนกันระบบปฏิบัติการแบบเดียวกัน ดี วัน Plus คือ Android แปดจุดหนึ่ง
ก็ก็จะต่างกันก็คงตรงเมื่อกี้ไม่มี สี่จี ตัวนี้รองรับ
ใช่ แต่ตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาคือระบบปรับแต่งเสียง
สี่จี
มี ดี เอส พี สามสิบเอ็ด Channel ที่เป็น อี คิว สามสิบเอ็ด Channel one third octave
ดี เอส พี สามสิบเอ็ด Channel ด้วยอี
ครับ
คิว สามสิบเอ็ด Channel ดี เอส พี
อ่า
โอ้พระเจ้าครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ ก็เอาเรื่องเลยล่ะ พูดถึงในในส่วน
อย่างนี้ทำเวทีเสียง
ก็
ก็ออกมาได้ดีแน่ๆนะครับ
ก็ ใช่ นะ เรียกว่าตอบโจทย์ในการใช้งานว่านี่นะฮะ แล้วก็นะ อย่างที่บอกรองรับ สี่ จี Wi-Fi
มี external microphones นะฮะ
อ่า
ก็คือในคนที่เล่นจอ Android ค่ายอื่นๆที่คุ้นเคยกันอยู่ก็จะอาจจะเจอปัญหาว่าเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์
ครับ ครับ
สัญญาณเวลาคุยโทรศัพท์จะไม่ชัด เพราะว่าเขาใช้ไมค์ที่อยู่ในเป็น
อืม
internal mic
อ๋อ
รูเล็กๆที่อยู่หน้าจอ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งมันห่างจากระยะที่เราขับรถ
นะครับ ใช่ ตัวนี้ก็ก็แก้ปัญหาได้ง่ายโดยที่ที่เรามีช่องต่อสำหรับเป็น external microphone แล้ว external microphone ก็จะให้มาด้วยเช่นกัน
ใช่ เพราะนั้นความไวไม่ต้องพูดถึง
นะครับ สามารถที่จะต่อไมโครโฟนไปไว้ใกล้ๆในตำแหน่งคนขับ
อ่า
ซึ่งก็จะทำให้คุณภาพเสียงและความคมชัดเวลาคุยโทรศัพท์
หรือ อ่า ใช่ หรืออาจจะติดตรงม่านบังแดดฝั่งคนขับก็สะดวก
ดี ใช่ครับใช่
นะครับ เอาละครับมาดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะฮะ ของซีรีส์เขานะครับ ก็คือ ดี วัน Pro
ดี วัน Pro
แค่ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่า Pro แน่นอน และแน่นอนสำหรับ ดีวัน
โอ้
Pro ก็มีคู่ขวัญ
โอ้ยเท่าที่เห็นเท่าที่เห็น ผมตกใจจากสเปคเลยว่า ดี วัน Pro นี่คือใช้
ใช่
คิว แอล อี ดี นะครับ
ใช่ เป็น คิว แอล อี ดี จอมีให้เลือก สอง ขนาดเก้านิ้วกับ
ครับ
สิบ นิ้วนะและ ซี พี ยู ก็เป็น เก้าแปดห้าสาม แบบ แปด คอ อันนี้เขาแรงของเขาอยู่แล้ว
Android ก็ยังเป็น แปดจุดหนึ่งอยู่นะครับใช่
แปดจุดหนึ่งแต่ว่ารอม กับแรม จะมากขึ้นนะฮะ จะเป็น สี่บวกหกสิบสี่
ว้าว
ว้าว
ทีนี้ก็ถือว่าสเปคสูงสุดณตอนนี้ที่ที่ที่เป็นจอในโลกนะครับ
ถูกถูก
ก็จะเป็น
ถูก
สี่บวกหกสิบสี่
ครับ
คือกลุ่มที่เป็น หกบวกร้อยยี่สิบหก ก็
อ่า
แทบจะไม่มีค่ายไหนทำมา เพราะว่าราคามันจะโดดขึ้นไปอาจจะสามสี่
ใช่มัน ถูก
หมื่นบาท
แล้วก็บางทีอาจจะดูเกินความจำเป็นไปด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานนะ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ body ที่เป็น หนึ่ง ดิน มี สามสิบเอ็ด อี คิว band มาให้ด้วย
ที่เราคุยมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ใน ดี วัน ทุกตัวนะ
นะ
body จะเป็นซ็อกเก็ตแบบหนึ่งดินหมดเลย
หนึ่งดิน หนึ่งดินเพราะนั้น
ก็คือ คือถ้าท่านตัวเครื่องที่ติดรถท่านมาจะเป็นหนึ่งดิน หรือจะเป็นสองดินไซส์
อ่า
นะก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้แน่นอนครับ
ใส่ได้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการติดตั้งใช้งานค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของจอ Android แบบมาตรฐานก่อน
ครับ แล้วก็สังเกตว่าตัว ตัวรูปลักษณ์ของจอ
อ่า
หน้าตาอาจจะบอกว่าอ้าวอันนี้หน้าตาเหมือนทั่วๆไปที่ขายกันอยู่เลย
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันมีเหตุผล เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไซส์ของจอเนี่ยมันจะไปเข้ากับหน้ากากสำเร็จรูปตัว
อืม
ที่เป็น Dash Kit ที่เขาทำขายกันทั่วโลกนะครับ
อ่าที่เขาทำขายกัน
ก็ท่านสามารถที่จะเลือก เพราะว่าในรถเราเองอ่ะจอมันอาจจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว
ครับ
พอเราเปลี่ยนเป็น เก้า นิ้วเนี่ยแน่นอนตัวกรอบหน้าปัดจะใส่กันไม่ได้ละ
มันก็ต้องมีมีอะแดปเตอร์ มีอะไรขึ้นมาใหม่
ก็ก็จะใช้ตัวกรอบหน้าปัดสำเร็จรูปสำหรับ เก้า นิ้วที่เขาทำมาขายทั่วไปเลย
ใช่
Lenovo เองก็มี Lenovo เองก็ก็ทำนะตัวตัวตัวหน้าหน้ากากสำเร็จรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับก็จะมาใส่สวมกันได้พอดีเป๊ะ
อืม อืม กับตัวอะแดปเตอร์ เพราะนั้นก็ก็ จะทำให้ได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันเลย
ใช่ ท่านที่มีตัวจอ
อ่า
Android เดิมอยู่ที่เป็นขนาดเนี้ยเก้านิ้ว สิบนิ้วของค่ายอื่น
ครับ อืม
นะครับ สามารถที่ถ้าอยากจะปรับปรุงให้คุณภาพดีขึ้น หน้าจอคมชัดขึ้น
อ่า
ประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็แค่เปลี่ยนมาเป็น
ขึ้นก็
Android
Android ของ Lenovo
ของ Lenovo ก็สามารถที่จะใส่หน้ากากตัวเดิมที่ใช้อยู่ได้เลย
อืมก็ประหยัดงบประมาณไปแล้วก็เนียนลงตัว
นะครับ ใช่
ใช่ครับ
อันนี้มีเหตุผล มีเหตุผลมากครับ
ครับ ครับ เอาละครับ ก็สำหรับในกลุ่มนะจอ Android
แต่ชอบมากถูกใจมาก คิว แอล อี ดี เลยตัวนี้
ใช่ใช่ชัดครับชัด
ไม่ใช่ไอ พี เอส เฉยๆละนะฮะ
อ่าคือไม่ว่าจะมองมุมไหนนี่แหมมันคมชัดดีจริงๆนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวก็คงจะไปดูในกลุ่มถัดไปกัน
ครับก็เดี๋ยวเราจะไปชมในซีรีส์ต่อๆไปนะ
ครับ ต่อย
อย่างไงติดตามด้วยครับ